ถามก่อนเอโค้เป็นคนชอบสัมผัสไหมมีคนชอบพิมไหมสิชอบพิมไหมเออส่วนมากผมขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะชอบพิมไหมชอบพิมมาเฮ้ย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 เ้เ้นเฮ้ยเเฮ้ย้เอย